สีหน้าที่วาลคิรีเทพีแห่งสงครามแสดงออกมาตอนร้องไห้นั้น เป็นสีหน้าแบบเดียวกันที่คุณพบได้ในผู้หญิงทั่วๆไป ทั้งสองติดอยู่ท่ามกลางความหวังและความสิ้นหวัง สำหรับคำถามที่สองตัวเลขบนมือของฉันแสดงถึงจำนวนลูปที่ฉันได้ผ่านมา ฉันเข้าใจละ วันต่อมาทิศเหนือของเกาะโคโทยอุชิ หน้าที่ของหน่วยที่ 17 คือการสนับสนุนคิริยะเคจิ อย่าเข้าไปขวางทางเขาล่ะ การต่อสู้จะจบลงในวันนี้ ถ้าวันนี้โยนาบารุและจ๋าตายทั้งคู่ก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว อีกแค่ครั้งเดียว จะไม่มีการเริ่มใหม่อีกแล้ว การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เอาแล้วนะ อะไรวะ พวกเราก็อยู่ข้างล่างด้วยนะเว้ย ไอ้บัดซบเอ้ย ขอบใจที่รอนะเคจิ ไอ้หมาล่าเดี๋ยวนี่ เธอมา ฉันชื่อริต้าวาทัสกี้ ช่วยติดต่อหัวหน้าหน่วยให้ที ฉันมาเพื่อขอยืมตัวคิริยะเคจิ ไปซะคิริยะ ครับ แต่สัญญานะ ว่าจะไม่มาเต้นแรงเต้นกาแถวนี้นะ ครับ หมายความว่ายังไงหรอ ก็แค่พูดเล่นๆกันน่ะ ไปกันเถอะ เพียบเลยแฮะ ใช่ แต่เมื่อต้องเจอกับพวกเราแล้ว มันไม่มีสิทธิ์ชนะหรอก เฮ้ย ผมเรียนรู้วิธีการอยู่รอดโดยการเลียนแบบวิธีการต่อสู้ของริต้า พวกเราคือทหารผู้ได้รับการฝึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เทคนิคที่ช่วยให้เรารอดผ่านการต่อสู้ต่างๆมาได้นั้น ส่งผลให้สไตล์การต่อสู้ของเราคล้ายกันราวกับเป็นฝาแฝด เอาละนะ นายจะต้องเป็นคนจัดการตัวเซิร์ฟเวอร์ ส่วนฉันจะจัดการตัวสำรองข้อมูลให้ นายจำได้ใช่ไหมว่ามันทำงานยังไงน่ะ ของมันแน่อยู่แล้ว ริต้าของเราว่า เธอเป็นคนฆ่าตัวเซิร์ฟเวอร์ในลูปที่2ถึง158 แต่ถึงอย่างนั้น เพราะว่าเราบังเอิญไปฆ่าตัวเซิร์ฟเวอร์ในรอบแรก เราก็เลยถูกดึงเข้าลูปมาด้วย นั่นเองก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มิมิกเล็งเรา สิ่งแปลกปลอม เหตุผลที่พวกมันฆ่าเรา ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ซ้ำแล้ว แล้วก็ซ้ำอีก ฮะ เจอตัวแล้ว ไอ้บัดซบที่ลากเราเข้ามาในลูป มิมิกเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าแก ฉันจึงต้องกระอักเลือดและอ้วก แกทำให้ฉันกลายเป็นนักพเนจรผู้ไม่รู้ว่าการต่อสู้จะจบลงเมื่อไหร่ ฉันหวังว่าแกคงจะพร้อมแล้วนะ หน่วยถูกทำลายแล้ว รับทราบ ทางนี้ก็ใกล้ จัดการกับตัวสำรองข้อมูลเสร็จแล้วเหมือนกัน ตอนนี้แหละเคจิ เท่านี้แหละ มันจบแล้ว มันจบลงแล้ว ในที่สุด ลูปอันแสนยาวนานนี้ก็ ยา เฮ้ ไม่ได้ผลเหรอ ทำไมกัน แม่งเอ้ย เราทำเธอร้องไห้อีกแล้ว ฉันชื่อเคจิ คิริยะเคจิ ริต้าวาทัสกี้ เยี่ยม ทุกคนมองพวกเราใหญ่แล้ว มีอะไรน่าขำงั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอก แค่ฉันรู้สึกว่าแบบนี้มันสนุกดีน่ะ นายนี่มันแปลกคนจริงๆ ทาง2 นาฬิกาของเธอ พวกเราจะวิ่งไปทางนั้น ในลูปที่160 ทั้งสองกำลังมุ่งหน้าไปยัง เคจิ คิริยะ เคจิ นายช่วยปล่อยมือฉันได้ไหม โทษที ริต้าคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเราเลยสักนิด ตราบใดที่ลูปยังคงดำเนินต่อไป ทุกครั้งที่เราพบกันก็จะเป็นครั้งแรกเสมอ ช่างเป็นที่ว่างเปล่าซะจริง โทษที ไม่ต้องหรอก ชอบบรรยากาศมันดีนะ ที่นี่ ฉันโตขึ้นก็เป็นแบบนี้แหละ ท้องนภาแจ่มใส เหนือผืนดินที่ถูกโอบล้อมไปด้วยทะเล ช่างเป็นสีที่สวยงามซะจริง เธอชอบท้องฟ้าเหรอ ชอบสีของมันน่ะ แต่ชุดเกราะของเธอเป็นสีแดงเลือดไม่ใช่เหรอ ลืมที่ฉันพูดไปซะเถอะ นั่นไม่ใช่ริต้าวาทัสกี้สักเท่าไหร่ ไม่จริงสักหน่อย ริต้าวาทัสกี้ที่ฉันรู้จักน่ะ เป็นคนแบบนั้นแหละ ขอโทษที่ฉันทำเป็นเหมือนรู้ไปซะหมดนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันมั่นใจว่ารอบที่แล้วเราก็พูดคุยกันแบบนี้เหมือนกัน แต่นายเป็นคนเดียวที่จำได้ โทษนะ แต่ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ฉันอยากจะถามเธอ เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นนายก็รู้แล้วสินะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การที่ได้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตน่ะ มันสนุกกว่าการไปเจอเองในลูปตั้งเยอะ หืม สำหรับฉันมันไม่สนุกนะ มันสนุกสำหรับริต้าวาทัสกี้นะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาน่ะ ฉันต้องผ่านนรกโดยตัวคนเดียวมาตลอด เพราะงั้นถึงตาของนายที่ต้องเจ็บปวดบ้างแล้วล่ะ ตายสิ ถึงพวกเราจะล้ำหน้าตารางมาหน่อยแล้ว แต่จุดถัดไปคือโรงอาหาร หวังว่าเธอคงจะอยู่ในอารมณ์สำหรับอาหารญี่ปุ่นนะ นี่มันอะไรกัน ลูกพลัมดองของญี่ปุ่นน่ะ ตอนนี้ 11:15 น.ปกติเธอจะกินไอ้นั่นตอน 11:45 น.เพราะงั้นพวกเรามาช้ากันไปหน่อย แล้วก็ reaction แบบทุกที ของดีใช่ไหมล่ะ ทุย ไม่เห็นเปรี้ยวเลยสักนิด ไอ้นั่นไม่ค่อยหรอก ที่นี่มีคนอยู่หลายประเภท เขาก็เลยทำให้มันอ่อนลงน่ะ ฮะ อร่อยจัง นี่ งำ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  ทุย ไม่เปรี้ยวเลยสักนิด <laughs> เอ๊ะ เธอพูดเองนะ งั้นก็ไม่เปรี้ยว ได้เวลากินแล้ว เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เคจิ กับริต้า ครั้งสุดท้ายที่เราได้ลิ้มรสอาหารจริงๆ มันเมื่อไหร่กันนะ หรือครั้งสุดท้ายที่เราหัวเราะแบบนี้ ช่วงเวลาในลูปที่ทำให้เราลืมไปแล้วว่า การได้อยู่กับผู้คน ได้ยินเสียงของพวกเขา ได้กินกับพวกเขา เรื่องที่แสนจะธรรมดาที่เราทำกันทุกๆวัน นั้นสามารถนำพาความสุขมาได้มากขนาดนี้ ในคืนนั้นผมได้พูดคุยกับริต้าเกี่ยวกับทุกๆเรื่อง เรื่องโยนาบารุ ผู้ไม่รู้จักหุบปาก เรื่องจ่า ผู้ที่เอาแต่ฝึกอยู่ตลอดเวลา เรื่องชุดเกราะ เรื่องกาแฟ เรื่องอีกหลายๆเรื่องที่พวกเราไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันเมื่อตอนเช้า ผมไม่อยากสูญเสียวันเวลาที่ใช้ร่วมกับเธอไป และเพื่อเหตุผลนั้นเอง ผมจึงไม่มีทางเลือกนอกจากก้าวข้ามวันพรุ่งนี้ไปให้ได้ เฮ้ นี่มัน ดูนายหลับสบายดีนี่ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ สกายเล้า ใช่ เมื่อวานเรามาที่นี่ และเผลอหลับไป ปีหนึ่งได้ละมั้ง อะไรหรอ ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้หลับสนิทน่ะ ตั้งแต่ที่ฉันคิดว่าการนอนเป็นสิ่งที่ดี นายพูดอะไรบ้าๆนะ รู้ตัวไหม แต่เธอรู้สินะ ว่าฉันพูดถึงอะไร ว่าแต่ กินอะไรหรอ จิบกดีนี่ รู้ได้ทันทีที่ฉันเปิดถุง กาแฟยามเช้าของเราไงล่ะ นี่น่ะเหรอ กลิ่นของกาแฟ กลิ่นมันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้านายคั่วเมล็ดกาแฟธรรมชาติน่ะนะ นายไม่เคยกินมาก่อนหรอ ฉันเคยลองกาแฟสังเคราะห์แต่ ว้าว งั้นนี่ก็คือ ฉันได้มันมาแทนคำขอบคุณหลังจากที่ฉันไปช่วยหมู่บ้านหนึ่งในแถวแอฟริกาเหนือน่ะ นานๆครั้งการได้เป็นราชินีก็ไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่แฮะ หอมจัง แล้วเราก็บดเมล็ด บด บด เมื่อการต่อสู้จบลง ฉันจะเลี้ยงชาเขียวที่เยี่ยมที่สุดแทนคำขอบคุณนะ เมื่อการต่อสู้จบลง ไม่เป็นไรหรอก การต่อสู้จะต้องจบลงแน่ ก็พวกเขามีฉันกับเธออยู่ทั้งคนนี่นา นั่นก็จริงแฮะ ฉันมั่นใจว่านายสามารถทำให้มันจบลงได้แน่ ก่อนอื่น การสตรีมเป็นสิ่งสำคัญ ถ้านายไม่ทำรสชาติของมันก็จะแตกต่างออกไป หอมไหม เอาล่ะ งั้นก็ เฮ้ นี่มันหอกซัดของมิมิก พวกมันบุกโจมตีเรางั้นเหรอ พวกมิมิกกำลังบุกเข้ามา ฝูงของมันอยู่ทางทิศใต้ ทำไมกัน มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนี่นา กระจกกันหอกซัด สมกับเป็นของที่ผลิตโดยญี่ปุ่น ฟังนะเคจิ เรื่องมันก็ง่ายๆ มิมิกอาศัยลูปเพื่อชนะ นั่นหมายความว่า พวกมันตัดสินใจแล้วว่าพวกมันต้องแพ้แน่ถ้าไม่ทำแบบนี้ แต่ในฐานะทหารเกราะเหล็ก หน้าที่ของพวกเราก็คือการทำลายพวกมัน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เฮ้ ริต้านี่ ชาสตา ดีใจจังเลยที่เจอเธอ เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เกราะกับขวานรบของเธออยู่ในห้องเครื่องของญี่ปุ่น ฉันมาเพื่อบอกเรื่องนี้กับเธอ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจที่มาบอกนะ ฉันจะไปหาที่หลบซ่อน ระวังตัวด้วยนะริต้า ไปที่สกายแล้ว มาแข็งแรงกว่าที่เห็นมาก เธอแน่ใจแน่นะ ช่วยทำอะไรให้ฉันเรื่องหนึ่งสิ ห้ามไม่ให้ใครนอกจากฉันหรือหมอนี่เข้าไปข้างในเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดเลยนะ สัญญากับฉันสิ ว่าถึงแม้จะเป็นนายกของญี่ปุ่น เธอก็จะไม่ให้เข้า วางใจได้เลย ฝากด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ชาต้า ดูเหมือนว่าเช้านี้เราจะไม่มีเวลาสำหรับกาแฟนะ แค่จัดการให้เสร็จก่อนที่มันจะเย็นก็พอแล้ว อย่าเพิ่งได้ใจไป โทษที ถ้านายอุ่นใหม่ รสชาติก็จะไม่อร่อย แถมของสดน่ะ จะเริ่มมีเชื้อราหลังจากที่ผ่านไป3วัน เป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าเสียดายที่สุดของฉันในแอฟริกาเลยล่ะ อร่อยไหมล่ะ ตลกมาก เธอไม่เคยลองกาแฟขึ้นราหรอ อาจจะอร่อยก็ได้ งั้นนายก็ไปลองดื่มเองเถอะ อยากท้องเสียเท่าไหร่ก็ตามใจ มันเริ่มขึ้นแล้ว คราวนี้ลูปจะต้องจบลง